เอาละคลิปนี้เราจะพูดถึงเมาส์และคีย์บอร์ดไร้สายที่อยู่ในเซ็ตที่อยู่ในชุดเดียวกัน ชาร์จแบตได้ในตัวมาพร้อมกับ numpad ที่เป็นปุ่มกดตัวเลขแบบ full size เอาล่ะ เดี๋ยวเราทำความรู้จักกันครับ ซึ่งคลิปนี้เราอยู่กับ iClever GK08 ขายอยู่ในราคาเดียวทุกแพลตฟอร์ม 990 บาท ไม่ว่าคุณจะซื้อในแอปไหนนะครับ จะมีตัวเลือกให้ 2 สีสัน แกะออกมาให้ดูแบบนี้เพื่อให้ทุกคนได้เห็นนะว่าในเซ็ตมันมีอะไรบ้าง จะได้เห็นกันชัดๆไปเลย ดูด้านในกันครับ โอ้โห เราลองยกออกมา อ๋อเขาให้เป็นซิลิโคนแบบนุ่มนิ่มแบบนี้มาด้วยครับ เฮ้ยไม่ได้เห็นนานแล้วนะ เราจะต้องแปะพวกซิลิโคนนุ่มนิ่มแบบนี้ไว้เพื่อให้มันไม่ขรุขระให้มันแบบสกปรกยากๆอะไรเงี้ย แบบฝุ่นลงก็ไม่ต้องเช็ดบ่อย ลำดับถัดไปครับนี่เลยอ่ะรูดออกมาครับ เราจะเห็นว่าคีย์บอร์ดของเขาเนี่ยไม่ได้มาพร้อมกับ layout ภาษาไทย
แต่ว่าในกล่องนะครับเขามีสติกเกอร์ที่เป็นปุ่มภาษาไทยเนี่ยแนบไปให้ด้วยนะครับ ก็สามารถแกะเอาออกมาแล้วก็เอาไปแปะตามปุ่มด้วยตัวเองได้เลย
นี่คือเมาส์ที่ห่อพลาสติกเอาไว้เหมือนกัน สายที่เขาให้มาเนี่ยจะเป็น USB Type A ไปยัง USB Type C เหมือนสายชาร์จโทรศัพท์ทั่วๆไป แต่ว่าไม่ได้มีอะแดปเตอร์ให้นะครับ อันสุดท้ายนี่ก็คือพวกสมุดคู่มือและที่เป็น Quick Start Guide เรามาดูกันที่เมาส์ครับ เรายังไม่ได้แกะให้ดูแต่แกะให้ดูสักหน่อยนะครับ ตรงด้านหน้าเนี่ยเขียนว่าอะไร การเชื่อมต่อเนี่ยสามารถต่อกับ USB dongle แล้วยังไงต่อ อ๋อ ไอตัว dongle เนี่ยเขาเก็บเอาไว้ในตัวเมาส์อ่ะนั่นจึงเป็นสาเหตุครับว่าในกล่องเนี่ยเราไม่ได้เห็น USB อันเล็กๆเลย แล้วเขาเก็บไว้ตรงไหนอย่างไร นี่เลยครับ ฝาเล็กๆตรงนี้ ปิดเอาไว้และก็ซ่อนอยู่ด้านในตรงนี้เลยนะครับอ่ะพามาดูกันหน่อย ขนาดประมาณเล็บนิ้วโป้งได้นะครับ แล้วก็มีโลโก้ iClever เพื่อป้องกันใช้ผิดแบรนด์ ใช้ผิดรุ่น ใช้ผิดยี่ห้อ ไปสลับกับเพื่อนอะไรประมาณนี้นะ ตัวฝาเนี่ยไม่ได้มีอะไรนะ เบื้องต้นก็เป็นแค่ฝาปิดเฉยๆ ซึ่งวิธีการเปิดฝาปิดฝาเนี่ยมันเป็นลักษณะสลักยึดล็อกนะครับ ไม่ได้เป็นฝาแม่เหล็กอะไรหรอก อันนี้คือเมาส์สเก็ตครับ ก็จะเป็นคล้ายๆกับพลาสติกที่นูนขึ้นมานิดนึง ใช้กับแผ่นรองเมาส์ดีสุด จะเป็นแบบผ้าอ่อนผ้านิ่มได้หมดนะ แต่ถ้าใช้กับโต๊ะตรงๆเนี่ย นอกเสียจากว่ามันเสียงดังแล้ว มันก็จะสึกเร็วในส่วนของตัวรองเมาส์ตรงนี้นะครับ แล้วก็ปุ่มเนี่ยไม่ได้ซับซ้อนมีแค่เปิดกับปิดเท่านั้นเป็นลักษณะดันซ้ายไปขวา เดี๋ยวเราจะไปพูดถึงในฝั่งของคีย์บอร์ดให้จบก่อนไหม เพราะว่ามีรายละเอียดที่เยอะกว่าเมาส์ ไม่งั้นคลิปนี้มันอาจจะจบเร็ว <laughs> ซึ่งเรามาดูในฝั่งของ shortcut กันก่อนครับ เราเห็นว่า F1 ถึง F12 เนี่ยมีคำสั่งหมดเลยนะ คล้ายกับในโน้ตบุ๊กที่เราใช้งานอยู่ทุกวันมากๆเลยแหละ การที่เราจะกดเป็นคีย์ลัดอะไรเนี่ยเขามีการแยกย่อยออกมาครับว่าคำสั่งของ Windows ต้องกดอันนี้คำสั่งของ Mac OS ต้องกดอันนี้ เพราะว่าอันนึงเป็น Alternate อันนึงเป็น Command Numpad เนี่ยก็ 1 2 3 ถึง 9 บวกลบคูณหารมีหมดนะครับ แล้วก็มีปุ่มลัดสำหรับการเรียก Calculator หรือ เครื่องคิดเลขปกติแล้วเนี่ยพวกคีย์บอร์ดทั่วๆไป มันจะไม่มีปุ่มเรียกเครื่องคิดเลขครับ เราจะต้องไปกดโปรแกรมเรียกขึ้นมาเอง หรือถ้าเกิดว่ามีเราก็อาจจะต้องกดจากพวก F ที่อยู่ด้านบนตรงนี้ แต่เนี้ยเขาแยกมาเลย อยู่ในปุ่มตรงนี้นะครับ เหนือ numpad ที่ปกติเราจะเอาไว้ล็อกตัวเลขนะครับถือว่าเป็นปุ่มที่เราได้ใช้ แล้วก็ปุ่มบางอย่างที่เกี่ยวกับงานเอกสารการบัญชีเนี่ยใส่มาให้ตรงนี้เลย พวกวงลงวงเล็บปุ่มเท่ากับอะไรอย่างเงี้ยนะ ซึ่งคีย์บอร์ดปกติทั่วๆไป มันไม่มีนะไอ้3ปุ่มเนี้ยมันมีสุดแค่ Num Lock แล้วก็ทับ slash แล้วก็ดอกจันแล้วก็ลบจบแค่นี้เลยด้านบนคือปุ่มที่เพิ่มขึ้นมา ซึ่งเรื่องที่เราข้ามไปนะ เราไม่ได้พูดถึงแต่ยังไงก็ต้องเล่าให้ฟังครับ เพราะว่าฟังก์ชันหลักๆที่เขาเขียนไว้อยู่ในจุดเด่นของอุปกรณ์ที่เรามารีวิวเนี่ยคือการออกแบบตามสรีระศาสตร์นะครับ ถึงแม้ว่าตัวเมาส์เองเนี่ยผมโชว์ให้เห็นด้านข้าง มันจะไม่ได้เป็น ergonomic จ๋าๆ ก็คือปกติแล้วเป็นเมาส์แนวตั้งที่เป็นเทรนด์ในปีที่ผ่านมา แต่เนี้ยมันก็เป็นเมาส์แบบแบนๆ เมาส์แบบเล็กๆ เมาส์แบบเบาๆ ตัวคีย์บอร์ดก็เช่นเดียวกันครับ เป็นคีย์บอร์ดที่ไม่ได้ยกสูง แต่เน้นเป็นคีย์บอร์ดที่บางและเบามากๆนะครับ คือคีย์บอร์ดที่เบาเนี่ยส่วนใหญ่นะ คือฟังก์ชันมันจะน้อย ปุ่มมันก็จะน้อยตาม เพื่อขายจุดเด่นคือพกง่าย น้ำหนักเบาบางรุ่นขายความพับง่าย ซึ่ง iClever เนี่ยก็ทำคีย์บอร์ดหลายแบบเลยนะ แบบพับได้ก็มี แบบหนาแบบยกสูง แบบที่ปุ่มน้อยๆก็มี คือเขาก็มีให้เลือกหลายแบบ แต่ว่ารุ่นนี้เนี่ยจะเน้นไปทางการพกพาที่ง่าย เบา แล้วก็แทบจะแบนราบไปกับโต๊ะนะครับ อันนี้คือผมถ่ายให้ดูบริเวณด้านข้างแล้วกัน ไหนๆมันบางแบบนี้แล้ว เราไปดู panel ด้านหลังนะครับ ว่ามันสามารถปรับอะไรได้บ้าง แน่นอนว่าตัวนี้เขาไม่ได้ให้ขาปรับยกสูงมา คือตามสเปคเนี่ยเขามีการแบบเพิ่มความสูงมาให้นิดหน่อยนะครับ แล้วก็ปรับให้มันสูงขึ้นหรือลดต่ำลงเนี่ยไม่ได้แล้วนะครับ แล้วก็ตัวพอร์ตนะครับที่อยู่ด้านหลังเนี่ยจะมีปุ่ม on off ที่เป็นการสไลด์ซ้ายไปขวา แล้วก็แค่นี้เลย ปิดท้ายด้วยพอร์ตสำหรับการชาร์จ USB Type C ก็คือสายที่เขาให้มาในกล่องเนี่ย อ่ะผมโชว์ไปให้แล้วตามนี้เลย ปุ่มที่เราจะกดได้ทุกปุ่มเนี่ยเขาออกแบบดีไซน์ให้ด้านใต้เนี่ยเป็นลักษณะ scissor switch หรือภาษาไทยคือเหมือนกรรไกรอ่ะมันงับกันอยู่ตลอดเวลา มันจะคล้ายๆกับปุ่มที่อยู่บนโน้ตบุ๊ก ปุ่มพวกนั้นเนี่ยเวลาที่เราไปแงะมันออกมาเนี่ยมันจะประกอบยากมาก คือผมเคยนั่งประกอบครั้งหนึ่งคือผมแบบโอ้โหโคตรเสียเวลาครึ่งชั่วโมงแน่ๆ โดยการเอาพลาสติกเนี่ยมางับหากันทำให้มันสามารถกดไปให้มันจมเลยนะ แล้วมันจะเด้งกลับขึ้นมาในตำแหน่งเดิมได้ แตกต่างกับปุ่มที่เป็นสปริงที่อยู่ในพวก mechanical keyboard หรือเป็นคีย์บอร์ดที่เสียงดังต๊อกแตกอะแบบนั้นเนี่ยเขาใช้กลไกที่เป็นสปริงเนี่ยดันกลับมาให้อยู่ในตำแหน่งเดิม ผมไม่ตอบแล้วกันว่าอันไหนดีกว่า แต่ถ้าเลือกอยากได้คีย์บอร์ดเงียบๆ ก็ต้องเอาดีไซน์ที่เป็นแบบกรรไกรสวิตช์แบบที่ผมเพิ่งพูดให้ฟัง ซึ่งอยู่ใน iClever รุ่นที่เรากำลังรีวิวอยู่นั่นเองนะ ผมจะทดสอบกดปุ่มให้คุณดูแบบใส่อารมณ์ อันนี้ไม่ใช่ปุ่ม อันนี้เป็นพลาสติก อันนี้เป็นโต๊ะ <laughs> ลองกดแบบคนทำงานปกติดีกว่า สมมุติว่าฟหกดเอกอาสว ถามว่าเงียบไหม ก็เงียบอยู่ในระดับที่เรานั่งทำงานพิมพ์เอกสารและเพื่อนโต๊ะข้างๆ มันจะไม่รำคาญเรา หรือพี่ที่อยู่ในแผนกเขาจะไม่บ่นเรา อยากจะพิมพ์อะไรไปก็พิมพ์ ซึ่งตัวนี้เน้นเป็นคีย์บอร์ดเสียงเงียบครับ ด้านในเนี่ยเขาจะใส่แบตเตอรี่ขนาด 280 มิลลิแอมป์มาให้ จริงๆ ถ้าดูตามตัวเลขนะ มันดูน้อยนะ ถ้าชาร์จให้เต็มนะ อยู่ได้ 90 ชั่วโมงครับ ไอ้ 90 ชั่วโมงตรงนี้ถามว่าเปิดทิ้งไว้มันนับไหม ไม่นับนะครับ เพราะว่าตัวคีย์บอร์ดเนี่ยเขามีระบบ auto sleep ก็คือเมื่อไหร่ที่เราไม่ได้ใช้งานเป็นระยะเวลาประมาณครึ่งชั่วโมงอ่ะเขาจะปิดการทำงานชั่วคราว แล้วเมื่อไหร่เราอยากจะใช้งานต่อเนี่ย ให้เรามากดปุ่มใดก็ได้ครับ บนคีย์บอร์ดจะเป็น Space Bar ก็ได้ เป็น Enter ก็ได้ กดสักปุ่มหนึ่งแล้วคีย์บอร์ดเนี่ยเขาก็จะกลับมาเปิดอัตโนมัติ และเขาจะเชื่อมต่อกับอุปกรณ์ที่ต่อค้างไว้ก่อนหน้านี้อัตโนมัติด้วย ซึ่งก็เป็นอะไรที่สะดวกไม่ต้องมาเปิดเปิดปิดปิดด้วยตัวเองนะครับ จริงๆมันใช้ได้เป็นเดือนครับถ้าเกิดว่าคุณทำงานแค่วันละประมาณ 6 ชั่วโมง แล้วก็ไม่ได้ทำงานตลอดเวลาอยู่แล้วอ่ะเวลาเที่ยงคุณก็ลักไก่ดูโหนกระแสอยู่แล้ว คุณก็ไม่ได้พิมพ์อะไรอยู่แล้ว คุณก็เปิดคลิปไว้แล้วคุณก็ไม่ได้กด มันก็ auto sleep ไง ผมก็เลยอยากจะข้ามมาสู่ part ของเมาส์ไปเลยครับ ซึ่งเมาส์ตัวนี้เองเนี่ยเขาจะมีปุ่มไม่เยอะ เป็นแบบสไตล์มินิมอลมินิมอลคือคนรุ่นใหม่อยากได้ปุ่มน้อยๆ โอเคจัดไป ซึ่งผมก็ชอบเหมือนกันนะ คือปุ่มเยอะเนี่ยบางทีมันลั่นง่าย คลิกซ้าย คลิกขวา แล้วก็คลิกตรง scroll ตรงกลางตรงนี้ก็เป็นปุ่มคลิกได้เหมือนกันนะครับ แล้วก็หมุนขึ้นหมุนลงแบบนี้ทั่วๆไป ปุ่มค่อนข้างที่จะลื่นนะครับ texture เนี่ยก็จะเป็นลักษณะขีดขวางแบบนี้เพื่อกันลื่นง่ายๆ แล้วก็คราวนี้จะมีปุ่มในการปรับ DPI ครับสำหรับใครที่ทำงานด้านเอกสารทั่วๆไปท่องเว็บเล่น Facebook ดู YouTube อาจจะไม่ get ว่ามี DPI ไปเพื่ออะไร เพราะว่าเมาส์มันก็คือเมาส์ลากเร็วลากช้าก็ไม่ได้ค่อยสนใจหรอก แต่สำหรับใครที่ซีเรียสไง บางคนทำงานไปด้วยแล้วอาจจะสลับไปเล่นเกมนี้นิดหน่อยๆ แล้วเราอาจจะต้องการความรู้สึกในการเลื่อนเมาส์แบบเร็วหรือช้าตามสิ่งที่เราเคยถนัดเอาไว้เนี่ย มันก็เลยปรับได้ ซึ่งมีทั้งหมด 3 ค่าด้วยกันครับ เราปรับเริ่มต้นคือ 800 แล้วก็มา 1,200 และก็มา 1,600 นั่นเอง ซึ่งทั้งเซตที่เรามารีวิวในคลิปนี้เนี่ยเขาไม่ได้มีโปรแกรมในการจัดการอุปกรณ์ของเขานะครับ คือไม่สามารถลงโปรแกรมแล้วก็ setting DPI ได้ตามใจ เปลี่ยนปุ่มได้ตามใจ ฟังก์ชันนั้นนะเขาไม่ได้ให้มา ในชุดในเซตนี้ออกแบบมาสำหรับคนถนัดซ้ายหรือขวา เอาตามตรงแล้วมันเป็นเมาส์ทรงที่เป็นสมมาตรครับ คือซ้ายกับขวาเหมือนกันเป๊ะนะ คือ duplicate กันเลยคนละครึ่ง มันจะไม่แตกต่างกัน เพราะฉะนั้นใครถนัดซ้ายใช้งานได้ ใครถนัดขวาก็ใช้งานได้เหมือนกันครับ ในฝั่งของพอร์ตในการชาร์จนะครับ USB Type C มีมาให้อยู่ที่ด้านหน้าตรงนี้แล้ว ใช้แบตเตอรี่ของอุปกรณ์จนหมดเกลี้ยงเนี่ย เราสามารถเอาสาย Type C ที่เขาให้มาเนี่ยมาต่อเข้ากับเมาส์แล้วใช้งานต่อได้นะครับ ก็ไม่ต้องกังวลนะ เพราะแน่นอนว่าแบตเตอรี่ที่มันมีอยู่ในตัวมันเองอ่ะ มันต้องมีการใช้แล้วแบตหมดไป และถ้าจะต้องรอชาร์จให้เต็มแล้วค่อยมาใช้เนี่ยงานวันนั้นไม่เสร็จแน่ แล้วเราจะเอาเหตุผลไปอ้างกับหัวหน้าว่าหัวหน้าครับวันนี้งานไม่เสร็จครับเพราะว่าเมาส์แบตหมด มันคงไม่ได้ เพราะฉะนั้นชาร์จไปด้วยใช้ไปด้วยทำได้ครับ โอเคเมาส์ที่เขาให้มาในเซตนี้ก็เงียบเช่นเดียวกันครับ คลิกให้ฟังแบบไม่ใส่อารมณ์ก่อน ก็เป็นเสียงพลาสติกกระทบกันทั่วๆไป ถามว่าเงียบมากไหม ยังไม่มากเท่ากับบางรุ่นที่ดีไซน์มาสำหรับเงียบจัดๆจริงๆอ่ะ พวกนั้นเขาจะใช้สวิตช์ที่ปุ่มมันนุ่มกว่านี้ แต่อันเนี้ยมันก็มีความเป็นแบบเสียงพลาสติกกึกๆนิดนึงนิดนึง แล้วถ้ากดแบบใส่อารมณ์อ่ะ กดแบบคนชอบเล่นเกมยิงปืนก็ถูกใจได้ มันก็เปาะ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 ดีอะแต่ถามว่าควรไหม ผมว่าไม่นะครับ เพราะว่าสวิตช์ที่มันอยู่ด้านในเนี่ยมันออกแบบมาสำหรับการใช้ทำงานทั่วๆไป ไม่ได้ทนแรงกดแรงๆอะไรขนาดนั้น และมันมีอายุการใช้งาน ก็คือกดปุ่มไปประมาณแบบเป็นหลักล้านคลิกอะไรเงี้ย แล้วมันก็จะหมดอายุลงปุ่มมันก็จะลั่น double click อะไรเงี้ยด้วยตัวมันเองนะครับ เพราะฉะนั้นใช้ให้ถูกลักษณะที่เขาดีไซน์มาดีกว่า ก็คือ ใช้งานทั่วๆไป คราวนี้เรามาดูระยะเวลาในการใช้งานของเมาส์ครับ ชาร์จ 1 ครั้งเอาแบบเต็ม 100% นะ ใช้งานได้ 40 ชั่วโมง ด้านในเนี่ยมีแบตเตอรี่อยู่ 300 มิลลิแอมป์ครับ ระยะเวลาในการชาร์จนะ ไม่ว่าจะเป็นตัวคีย์บอร์ด หรือว่าตัวเมาส์เนี่ย ใช้เวลาเท่ากันอยู่ที่ 2 ชั่วโมง ก็เล่าให้ฟังนะครับว่าตัวนี้เนี่ยรองรับการต่อไร้สายที่ต้องผ่าน USB dongle เป็นการเสียบ USB Type A แบบนี้เท่านั้นนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณอยากจะใช้กับมือถือจริงๆ คุณก็จะต้องไปหาอะแดปเตอร์แปลงพอร์ต USB Type A เสียบเป็น Type C ใช้ได้ครับ แต่บางฟีเจอร์เขาไม่ได้ออกแบบมาสำหรับให้ใช้ในมือถือนะ ยกตัวอย่างคือ shortcut ต่างๆ พวกนี้คือมันจะกดไปแล้วไม่มีคำสั่ง แต่ถ้าเราจะพิมพ์เป็นฟอหอกดออาสวหรือตัวเลขทั่วไปอ่ะพิมพ์ได้อยู่แล้ว มันใช้งานได้อยู่แล้ว รวมถึงเมาส์ครับ สามารถขยับไอตัว pointer ได้อยู่แล้ว สิ่งที่เราไม่ได้พูดไปนะ ก็คือ shortcut บางอันครับ ที่เราสามารถกดเพื่อเช็คสถานะได้ยกตัวอย่างเช็คแบตเดี๋ยวผมลองกดให้ดูแล้วกันนะ ซูมมาดูใกล้ๆนะ กด FN และ F6 ครับ มันจะกระพริบไฟอยู่ตรงนี้ กดปุ๊บครับ ก็จะมีไฟสีเขียวตรงนี้กระพริบบอกเอาไว้ เมื่อกี้กระพริบเท่าไหร่ 3 ครั้งว่ากดให้ดูอีกรอบนึงปั๊บ 1 2 3 ปุ่มอื่นๆเนี่ยพวก Caps Lock อะไรเงี้ยนะ ก็เป็นไฟสีเขียวเหมือนกัน Num Lock เป็นไฟสีเขียวเหมือนกันนะครับ เราสามารถล็อกหรือปิดปุ่ม FN ได้นะครับ ป้องกันมือลั่นไง ลั่นไปโดนอะไรอย่างเงี้ยนะ ปิดตรงนี้ปุ๊บ แล้วมันจะเป็นไฟสีฟ้า กดปุ๊บ แล้วมันเด้งคำสั่งไปเลย คือไม่ต้องใช้ปุ่ม Fn แล้วไง คือกดปุ๊บแล้วเด้งไปเลย หรือกดปุ๊บแล้วเพิ่มเสียงเลย หรือลดเสียง หรือข้ามเพลง หรือปรับความสว่าง คราวนี้ถามว่าและเราจะสลับโหมดการใช้งานระหว่าง Mac กับ Windows ยังไง นี่เลยครับ ปุ่มเขาอยู่ตรงนี้ไง ปุ่มตัว Q กับปุ่ม W อยู่ตรงนี้สลับกันได้นะครับ แล้วก็ปุ่มเขาก็จะแยกกันนะ วิธีการกดก็แตกต่างนิดหน่อย ถ้าเกิดว่าเป็นในฝั่งของ Windows เนี่ยมันกดตัวหนอนมันก็เปลี่ยนภาษาได้แล้ว แต่ในฝั่งของ Mac ต้องกดเป็นคำสั่งอันนี้นะ Command แล้วก็ Space Bar ถึงจะเป็นคำสั่งได้นะครับ อ่ะ เอาเป็นว่าประมาณนี้แล้วกันสำหรับปุ่มทั้งหมด โอเค เอาเป็นว่านะครับการใช้งานที่เราเล่าให้ฟังดีไซน์ที่เราเล่าให้ฟังนะครับว่ารายละเอียดส่วนใดมันเป็นยังไง ในราคาเท่านี้มันใช้ทำอะไรได้บ้าง มันชาร์จยังไง มันเปิดยังไง มันปิดยังไง แล้วมันมีฟังก์ชันอะไรซ่อนอยู่หรือเปล่าเนี่ย ผมก็น่าจะเอาเรื่องราวเหล่านี้ถอดออกมาจากคู่มือ แล้วก็เอามาเล่าให้ฟังไว้ทั้งหมดแล้วนะครับสำหรับใครอยากจะซื้อ เขาก็มีหลายช่องทางนะ Shopee Lazada มีครับ เป็น Official Store เลยอะเข้าไปอ่ะก็สามารถกดเลือกสีที่ชอบได้ ถ้าเกิดว่าคุณมองว่าโอ้อยากสั่งสีดำเพื่อให้เวลาวางไอ้เจ้าซิลิโคนขาวๆเนี่ยที่มันนูดุ้มนิ่มเนี่ยมันจะดูเด่นมากแล้วมันก็จะดูสวยขึ้นนี่แบบนี้ การรับประกันเนี่ยก็คือ 1 ปีเต็มในฝั่งของคีย์บอร์ดในฝั่งของเมาส์เนี่ยเท่ากันนะครับไม่ได้แยกกันนะ หากมีคำถามส่วนใด ซึ่งผมคิดว่าไม่มีหรอกนะ เพราะว่าฟังก์ชันเนี่ยมันไม่ได้เยอะจนแบบซับซ้อน มันไม่ได้ใช้ยาก มันไม่ได้งุนงงกับการเปลี่ยนปุ่มอะไร มันไม่ได้งงกับโปรแกรม มันไม่มีอะไรให้งงอ่ะเอาไว้ว่าทิ้งท้ายไว้ประมาณนี้แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าเมื่อมีอุปกรณ์ประมาณนี้อีก ครบเซตจบในกล่องเดียวลาเพียงเท่านี้ก่อนครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมและดูคลิปนี้จนจบไปแล้วครับ สวัสดีครับ